สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย เฉลิมออกโรงป้องหลานอุ๊งอิ๊ง ฟาดปาก วันชัยเทพไท ขออย่าโจมตีเด็กตั้งใจ บริสุทธิ์ทางการเมือง แฉมีขบวนการ สกัดลูกทักษิณ อย่าทำคนบริสุทธิ์แปดเปื้อน โดยเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปี 2565 ที่พรรคเพื่อไทย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ประธานคณะกรรมการกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทย แถลงว่าวันนี้ตั้งใจมาให้สัมภาษณ์ เพราะตนเห็นนักการเมืองชั่วๆเลวๆ ที่ออกมาพูดถากถางนางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะทำงาน ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม ที่เข้ามาทำงานการเมือง เป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ คนที่ต้องพูดคุยกับนางสาวแพทองธาร คือพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ หรือนายวันชัยสอนสิริ สว ตนถือว่าสองคนนี้พูดเพราะด้วยไม่ได้ ต้องบอกว่าอย่ามายุ่งกับพรรคคนอื่นเขา ส่วนนางสาวแพทองธาร เข้ามาการเมืองแล้ว จะประสบความสำเร็จหรือไม่ เป็นเรื่องเฉพาะตัว เป็นความสามารถส่วนบุคคล อย่าโจมตีเด็กที่บริสุทธิ์ทางการเมือง ตนไม่อยากให้คนที่มีความตั้งใจและบริสุทธิ์ใจทางการเมือง ต้องมาแปดเปื้อน เพราะนักการเมืองบางคน เรื่องนี้มีการวางแผนกันไว้ เพื่อสกัดกั้นบุตรสาวของนายทักษิณ ทั้งนี้ประชาชนจะเลือกใคร ไม่ใช่เรื่องของพวกท่าน แต่เป็นเรื่องของประชาชนไม่ต้องมายุ่ง พรรคไหนได้คะแนนมาก ก็ได้จัดตั้งรัฐบาล การเมืองเขาเล่นกันแบบนี้ วันนี้คะแนนพรรคเราดี ผู้สมัครเราก็ดี และนางสาวแพทองธารเก่ง หลานจะช่วยพรรคได้เยอะ การเมืองรอบนี้จะสนุก และพวกหลานๆจะได้เห็นคนร้องไห้ โดยก่อนหน้านี้เทพไท หวั่นรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง เป็นแค่หุ่นเชิดให้ทักษิณอีกรอบ ดึงการเมืองไทยเข้าวังวนเดิม ก่อนหน้านี้นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว กรณีที่พรรคเพื่อไทย เปิดตัวนางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวคนเล็กของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ว่าอุ๊งอิ๊ง คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย โดยปราศจากข้อสงสัย การที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ประกาศชัดเจน ว่านางสาวแพทองธารจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เพื่อนำพรรคเพื่อไทย ไปสู่เป้าหมายแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า นับว่าเป็นการยืนยันความจริงของพรรคเพื่อไทย ต่อสาธารณชนอีกครั้ง และนางสาวแพทองธารคือหัวหน้าพรรคตัวจริงของพรรคเพื่อไทย ส่วนนายแพทย์ชลน่านเป็นได้แค่หัวหน้าพรรคทางนิตินัยหรือนอมินีเท่านั้น ทั้งนี้ส่วนตัวเห็นว่านางสาวแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตัวจริงมาตั้งแต่วันเปิดตัวรับตำแหน่งประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมแล้ว นายเทพไทระบุอีกว่ายิ่งมีการปราศัยบนเวทีต้องการให้เลือกพรรคเพื่อไทยแบบแลนด์สไลด์เพื่อจัดตั้งรัฐบาลไล่เผด็จการให้หมดไปยิ่งชัดว่านางสาวแพทองธารคือผู้นำทางการเมืองตัวจริงด้วยเหตุผล 5 ประการ คือ 1. เป็นทายาททางการเมืองของคุณทักษิณตัวจริง เพราะพรรคนี้มีคุณทักษิณเป็นเจ้าของ นางสาวแพทองธารจึงต้องมารับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอีกตำแหน่ง 2. เป็นตัวแทนทางการเมืองในเชิงสัญลักษณ์ของคุณทักษิณเพื่อแสดงให้มวลชนผู้สนับสนุนเห็นว่ารอบนี้คุณทักษิณเอาจริงถึงขั้นส่งนางสาวแพทองธารที่มีความเหมือนและสายเลือดคุณทักษิณเข้มข้นที่สุดลงสนามนำทัพเพื่อไทย 3. การลงทุนทางการเมืองให้กับนางสาวแพทองธารในครั้งนี้ครอบครัวชินวัตรพร้อมจะทุ่มทุนอย่างเต็มที่เพราะเป็นสายเลือดตระกูลชินวัตร 4. เป็นภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ของพรรคหวังแย่งชิงฐานคะแนนเสียงคนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยที่สูญเสียให้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไปมากพอสมควร 5. ต้องการให้เกิดภาพเปรียบเทียบประเภทสุดขั้วเป็นภาพคนรุ่นใหม่เพื่อแข่งขันกับคนรุ่นเก่าอย่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี การเปิดตัวของคุณแพทองธารบนเวทีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดอุดรธานีนั้นเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองถึงมวลชนผู้สนับสนุนอย่างชัดเจนว่าคุณแพทองธารคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแสดงให้เห็นว่าคุณทักษิณและครอบครัวตัดสินใจเปิดหน้าชกเทหน้าตักใช้ชีวิตของลูกสาวคนโปรดเป็นเดิมพันเพื่อสู้ทางการเมืองน่าจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของคุณทักษิณหลังจากถูกรัฐประหารมาแล้วถึง2 ครั้งในสมัยรัฐบาลทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถ้าจะมีรัฐบาลแพทองธารขึ้นมาอีกก็ขออย่าให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่มีหลักประกันใดว่าการรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นอีกถ้ารัฐบาลแพทองธารยังเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดให้กับคุณทักษิณเหมือนกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์น้องสาวที่ผ่านมา ก็จะกลับสู่วังวนเดิมของการเมืองไทย ที่คนไทยทุกคนไม่อยากเห็นอีกแล้ว นายเทพไทระบุ งานนี้โดนเข้าแล้ว สุธรรม อดีตผู้ก่อตั้งไทยรักไทย ออกโรงป้องทักษิณ อุ๊งอิ๊ง ซัดแหลก สววันชัย หัดสงบปากสงบคำซะบ้าง หลังวันชัย ชี้ทักษิณส่งอุ๊งอิ๊งมาตายในสนามการเมือง เหน็บไม่ง่าย เหมือนสอบเข้ามหาลัย โดยเมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปี 2565 นายสุธรรมแสงประทุม กรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมือง พรรคเพื่อไทย และอดีตผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว ออกมาระบุว่า คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีกำลังทำลายพรรคและทำร้ายนางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวที่กำลังก้าวเข้าสู่การเมือง ว่าได้ฟังนายวันชัย แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองมานาน ทำตัวเป็นผู้รู้สัพพพัญญูทางการเมืองมานาน แต่ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่นัก เพราะรู้และเข้าใจดีว่าคนที่เข้าสู่การเมือง โดยไม่ได้รับการมอบหมายจากประชาชน จะไม่เข้าใจคำว่าการเมืองของประชาชนอย่างจริงๆ การเมืองในระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นการเมืองซึ่งเต็มไปด้วยการเอื้ออาทรและสร้างสรรค์ ไม่ใช่การเมืองของการทำลายล้าง พวกที่มาทำลายล้างการเมืองที่มาจากประชาชน ปล้นอำนาจมาจะไม่มีวันเข้าใจการเมืองที่พรรคไทยรักไทยทำและพัฒนามาเป็นพรรคเพื่อไทยในทุกวันนี้ นายสุธรรมกล่าวว่าน่าเสียดายที่นายคนนี้เคยบวชเรียน อาศัยวัด อาศัยผ้าเหลืองมานาน แต่เมื่อสึกออกมาประกอบอาชีพก็ไม่ประสบความสำเร็จ จึงได้เข้ามารับจ้างพวกปล้นอำนาจ เข้ามายกหูชูหาง พวกเผด็จการในทุกโอกาสที่มี และนายคนนี้ยิ่งไม่เข้าใจหนักไปอีกว่าครอบครัวของคุณทักษิณเป็นครอบครัวที่อบอุ่นให้เกียรติซึ่งกันและกันดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีเกียรติ ทนุถนอมและสนับสนุนให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง และยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ฉะนั้นการที่คุณทักษิณตัดสินใจเข้ามาสู่การเมือง เพราะการเมืองเวลานั้นซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญปี 2540 ต้องการให้คนที่ประสบความสำเร็จมีความรู้ในการบริหารบ้านเมือง เข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติ เมื่อนายกทักษิณประสบความสำเร็จในอาชีพที่ทำมาและสามารถปล่อยมือจากบริษัทมหาชนที่ก่อตั้งขึ้นได้ นายกทักษิณขณะนั้นยังหนุ่ม ยังมีกำลังและมีความพร้อม ก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่เข้ามาทำการเมืองอย่างเปิดเผยสง่างาม และประชาชนได้สนับสนุนให้เข้ามาบริหารบ้านเมือง จึงได้บริหารประเทศประสบความสำเร็จในทุกด้านอย่างน่าชื่นชม โดยเฉพาะนโยบายที่ดูแลคนยากคนจน คนด้อยโอกาสที่เรียกว่าคนรากหญ้า ยังเป็นมนต์เสน่ห์ที่ฝังใจ ผู้คนทั้งประเทศอยู่ จนไม่มีใครจะมาลบล้างถอดถอนได้ แม้จะลอกไปทำก็ทำแบบเสียเสียหายหาย ยิ่งวิกฤตบ้านเมืองยามนี้ประชาชน ก็ยิ่งโหยหาคนที่มีฝีมือแบบนายกทักษิณให้เข้ามาช่วยบ้านเมืองที่เกิดวิกฤตในทุกๆด้าน ในวันที่เสาหลักของประเทศทั้ง3เสา นิติบัญญัติ บริหาร ตุลาการ ทั้งโงนเงน ทั้งผุกร่อน เป็นที่พึ่งที่หวังให้ประชาชนไม่ได้ หากคุณทักษิณไม่ถูกรังแกอย่างไม่เป็นธรรม และทุกอย่างเป็นไปตามกติกา ท่านอาจจะปล่อยมือทางการเมืองไปแล้วก็ได้ แต่ที่จำใจ จำเป็นต้องสู้ ก็เพราะปัญหาของประชาชนที่ท่านได้ปฏิญาณไว้ว่าจะมาช่วยแก้ไข วันนี้กลับหนักหน่วงยิ่งกว่า อีกทั้งยังมีการกล่าวหาโจมตี ทำร้ายท่านอย่างไม่เป็นธรรม ในเกือบทุกด้าน อีกทั้งการสู้นั้น ท่านก็สู้ตามกติกา และหาคนที่เหมาะสมมาทำหน้าที่ให้ประชาชน ตามจังหวะที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุด อดีตผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยกล่าว นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่านางสาวแพทองธารเป็นลูกสาวคุณทักษิณที่รักที่สุด บุคลิกเหมือนกับคุณทักษิณที่สุด และซึมซับความรู้สึกของคุณพ่อมามากที่สุด และวันนี้นางสาวแพทองธารเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว อายุ 35 ปี การจะเข้ามาทำการเมืองในวันนี้ก็ไม่ได้เร็วเกินไป หากเทียบกับผมถือว่าช้ากว่าผมเสียอีก วันนี้นางสาวแพทองธารมีความมั่นคงในชีวิต ทรัพย์สินและมีความรู้ความสามารถ เข้าใจและซึมซับการถูกกระทำของคุณพ่อ และได้เห็นตัวอย่างการกระทำของคุณพ่อที่มีต่อบ้านเมือง ทำให้เชื่อได้ว่าวันนี้นางสาวแพทองธารสมัครใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องการเมือง เพราะรู้ว่าการเมืองที่สร้างสรรค์นั้นไม่ใช่การเมืองที่โหดร้าย แต่เป็นการเมืองที่มีความเมตตากรุณา ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เคารพสิทธิและเสรีภาพของกันและกัน ซึ่งไม่ใช่การเมืองอย่างที่นายวันชัยเข้าใจ หรือแกล้งไม่เข้าใจ วันนี้นายวันชัยไม่ต้องห่วงคนอื่นหรอก ขอให้ห่วงตัวเองเถิดว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ถูกอัปเปหิไป ด้วยความพร้อมใจของประชาชน ตัวเองจะหากินได้อย่างไร จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร จะกลับไปบวชอีกก็แก่เกินแกงแล้ว วัดก็จะไม่รับบวชให้คนแบบนี้อีกต่อไป ผมติดใจคำโบราณอยู่คำหนึ่งที่บอกว่า ไม่รู้ไม่ชี้ แต่นี่ไม่รู้แล้ว เสือกชี้แล้วชี้ผิดๆด้วย ผมว่าสงบปากเสงี่ยมคำ รู้จักคำว่าวิปัสสนาสมาธิเสียบ้าง สิ่งที่แสดงออกมาสะท้อนให้เห็นว่าระหว่างบวชไม่ได้ใช้หลักปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ให้นั่งสมาธิ แผ่เมตตา ปรงสังขารเสียบ้าง ก็น่าจะช่วยให้บ้านเมืองดีขึ้น แต่ถ้าอยากจะทำดีให้บ้านเมือง ผมก็แนะนำไว้ให้ลาออกจากการเป็นลูกไล่เผด็จการ และหยุดวิพากษ์วิจารณ์การบ้านการเมือง เที่ยวสั่งสอนคนนั้นคนนี้ก็จะช่วยให้บ้านเมืองดีกว่านี้เยอะ อดีตผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม